เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางทีน้องแมวของเราถึงดูเหมือนบ่นเก่งกว่าใครๆ จนเราต้องยอมแพ้ทุกที จริงๆ แล้วพวกเขากำลังสื่อสารความต้องการหรือความไม่พอใจอย่างชาญฉลาดต่างหากค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดเคล็ดลับ 5 เทคนิคที่แมวใช้เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการค่ะ เทคนิคแรกคือการจ้องตาแบบไม่กระพริบ ลองสังเกตดูนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่พวกเขาอยากได้อะไร มักจะมองคุณตรงๆ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความต้องการ หรือตำหนิเบาๆ จนคุณรู้สึกได้ เทคนิคที่ 2 คือการแตะเบาๆ ด้วยอุ้งเท้า หรือการเอาหัวมาโขก เป็นการเรียกร้องความสนใจที่นุ่มนวลแต่ได้ผลเสมอ โดยเฉพาะตอนหิวหรืออยากเล่น เทคนิคที่ 3 คือเสียงร้องเมี้ยว แบบมีจังหวะและทำนอง แมวแต่ละตัวมีเสียงร้องเฉพาะที่บ่งบอกอารมณ์แตกต่างกัน ตั้งแต่เมี้ยวสั้นๆ ไปจนถึงการหอบเสียงยาวๆ ที่เรียกร้องความสนใจ เทคนิคที่ 4 คือการขวางทางเดิน หรือทิ้งตัวนอนหน้าประตู นี่คือวิธีบอกว่า สนใจฉันเดี๋ยวนี้ หรือไม่ให้ผ่านจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ และเทคนิคสุดท้าย คือการพยายามมีส่วนร่วมกับสิ่งที่คุณกำลังทำ เช่น กระโดดขึ้นมานอนบนคีย์บอร์ด หรือผลักปากกาตกโต๊ะ เพื่อดึงความสนใจกลับมาที่เขาอย่างเต็มที่ ลองนึกภาพดูสิคะ เวลาที่คุณกำลังทำงานเพลินๆ จู่ๆ ก็มีอุ้งเท้าเล็กๆ มาสะกิดเบาๆ หรือเสียงเมี้ยวเรียกที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จนคุณต้องลุกไปเปิดกระป๋องอาหารให้ การเข้าใจเทคนิคเหล่านี้ช่วยให้เราสื่อสารกับน้องแมวได้ดีขึ้น รับรู้ความต้องการของเขาได้ทันท่วงที และสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ ฉะนั้น ครั้งหน้าถ้าแมวของคุณเริ่มบ่น ลองสังเกตเทคนิคเหล่านี้ดูนะคะ คุณจะพบว่าพวกเขามีวิธีสื่อสารที่น่าทึ่ง และทำให้เราหลงรักมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ